สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ Blessing House at Wow Action กลับมาพบกับคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะ และทุกวันที่เราเจอกันก็จะมีคำหนุนใจ มีกำลังใจจากพระวจนะของพระเจ้ามาให้กับเราทุกคนด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการ รายการของเรานั้นหวังใจว่าคุณผู้ชมนั้นจะรักพระเจ้ามากขึ้น จะฟังเสียงพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็น จะรู้ว่าพระเจ้ายังอยู่กับเราและทรงสถิต และทำให้คุณผู้ชมนั้นจำเริญขึ้น โดยเฉพาะแผ่นดินคนเป็นนี้ แผ่นดินที่เรายังมีชีวิตอยู่นี้ เราจะต้องรู้จักพระเจ้ามากขึ้น และรู้ว่าพระเจ้าให้เราทำอะไร คุณผู้ชมคะ วันนี้รายการ Blessing House at Wow Action จะนำเสนอในเรื่องที่ว่า โทษที่ใครก็ตามกล่าวร้ายพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์จะยกโทษให้ไม่ได้ ทำไมเป็นอย่างนั้น เพราะคำของพระเจ้าเราจะรู้ว่าถ้าเรามีปัญหากับใคร เราโกรธใคร เราทะเลาะกับใคร ในพระวจนะบอกว่ารีบให้ไปคืนดีกันจนกว่าตะวันตกดินใช่ไหมคะ และก่อนที่เราจะถวายเครื่องบูชากับพระเจ้า มอบสิ่งดีให้กับพระเจ้าอธิษฐานนมัสการพระเจ้า แต่เรายังมีรากขมขื่นมีความเจ็บช้ำกับคนคนที่อยู่ข้างๆเราเนี่ย ใครก็ไม่รู้ที่อยู่ตรงเนี้ย เราไม่รีบไปขอโทษและไปคุยเขา และเรามานมัสการพระเจ้า สิ่งที่เรานมัสการก็ไม่ถึงพระเจ้า เพราะพระเจ้าไม่รับในการที่เรานมัสการ เช่นเดียวกัน แต่ถ้าโทษที่เราไปกล่าวว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่เป็นจริง หรืออาจารย์คนนี้ไม่ใช่พระวิญญาณ อาจจะเป็นอำนาจอื่น ต้องระวังเป็นอย่างมาก เพราะโทษตรงนี้ถ้าหากว่าเราไปกล่าวโทษ หรือเราไปหมิ่นประมาทพระวิญญาณ พระองค์จะไม่ยกโทษให้กับเรา ดังนั้นเรามาดูพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ คุณผู้ชมคะ พระวจนะของพระเจ้านะคะ บอกกับเราว่าเพราะฉะนั้นเราบอกท่านทั้งหลายว่าความบาปผิดและคำหมิ่นประมาททุกอย่างจะโปรดยกให้มนุษย์ได้ เว้นแต่คำหมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงโปรดยกให้มนุษย์ไม่ได้ ผู้ใดจะกล่าวร้ายบุตรมนุษย์จะโปรดยกให้ผู้นั้นได้ แต่ผู้ใดจะกล่าวร้ายพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงโปรดยกให้ผู้นั้นไม่ได้ ทั้งยุคนี้และยุคหน้า หลายคนบอกว่าอาจารย์ก็ไม่เห็นพระวิญญาณ พระวิญญาณตัวตนเป็นแบบไหน แต่ถ้าพระเยซูยังเห็นอยู่นะ อยู่ไม้กางเขนน่ะ กางแขนอยู่ตรงนั้นรับความบาปผิดของมนุษย์น่ะ อันนั้นแหละพระเจ้าของคริสเตียนน่ะเห็นแล้ว แต่พระวิญญาณไม่มีรูปร่างอาจารย์เราจะทำไง แล้วเรารู้ไหมว่าเราจะหมิ่นประมาทพระองค์ไหม หรือเราไม่หมิ่นประมาท เรามองไม่ออกอาจารย์ หลายคนอาจจะถามแบบนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นบางคนอาจจะไม่เข้าใจในงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ จึงให้คำพูดหรือความคิดไปกล่าวร้าย หรือไปหมิ่นประมาทผู้รับใช้บางท่านที่พระเจ้าเจิมเป็นพิเศษ ตรงนี้เราจะเห็นได้จากงานที่ผู้รับใช้หลายท่าน อย่างเช่นที่เรานำขึ้นจอของ Blessing House at Wow Action จะมีท่านอาจารย์หมอวรุณเลาหะประสิทธิ์ ท่านอาจารย์ศรีคังเสงใช่ไหมคะ ท่านอาจารย์เกื้อมินิสทรี และตอนนี้มีท่านอาจารย์คมเอก ท่านดอกเตอร์คมเอก และในอนาคตจะมีอีกกี่ท่านที่จะขึ้นมา ตรงนี้แต่ละท่านนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่งตั้งให้มีของประทาน และให้มีตำแหน่งในพระวิญญาณนั้นอย่างไร แต่ละท่านมีของประทานและตำแหน่งที่ไม่เหมือนกัน ดังนั้นเราขอบคุณพระเจ้า ครั้งหนึ่งเราเคยมีประสบการณ์นำอาจารย์ท่านหนึ่งขึ้นจอ และมีคนโทรศัพท์มาบอกว่าคนนี้ไม่ได้ คนนี้ผิด คนนี้ทำไม่ถูก คุณผู้ชมคะ ตรงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ถ้าเราจะรู้จักพระวิญญาณได้อย่างไร ก็ดูที่ผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผลของงานที่อาจารย์แต่ละท่านรับผิดชอบ อาจารย์แต่ละท่านได้รับใช้พระเจ้า ท่านอาจารย์โอก็ขับผีใช่ไหมคะ รักษาโรค อธิษฐานสร้างคริสตจักรทำพันธกิจ หลายท่านติดตามท่านอาจารย์โอ เราเคยนำคำหนุนใจของท่านอาจารย์โอขึ้นจอ หลายท่านติดตามท่านอาจารย์หมอวรุณ ท่านอาจารย์หมอวรุณก็อธิษฐานขับผีรักษาโรคเหมือนกัน ขณะเดียวกันก็เป็นทั้งศิษยาภิบาล เป็นทั้งผู้ที่รับใช้พระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อตามตำแหน่งเยอะมากเลย ท่านอาจารย์เกื้อ ท่านอาจารย์คังเสง และท่านอาจารย์คมเอก แต่ละท่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้แต่ละท่านทำพันธกิจที่บางเรื่องคล้ายกันนะคะ แต่บางเรื่องแตกต่างกันไป เพราะตำแหน่งในฝ่ายวิญญาณนั้น คุณผู้ชมคะ ดังนั้นอันตรายที่สุดถ้าเราจะไปหมิ่นประมาทงานที่อาจารย์แต่ละท่านรับผิดชอบ แม้กระทั่งมีใครคนหนึ่งมาหมิ่นประมาทคุณผู้ชม เขาก็จะต้องกินผลของเขาด้วย หากแม้ว่าคุณผู้ชมอธิษฐานขับผีรักษาโรค แล้วมีคนหนึ่งบอกว่านั่นไม่ใช่ คนนี้เคยเป็นแม่ผี เคยเป็นหมอผีมาก่อน แต่ณเวลานี้คุณผู้ชมไม่ได้เป็นหมอผีแล้ว เป็นลูกของพระเจ้า มีของประทานที่พระเจ้าชำระทุกอย่างออกไปแล้ว และพระเจ้าให้สิ่งดีกับคุณผู้ชม คนที่มาหมิ่นประมาทคุณผู้ชม ก็ต้องกินผล เพราะเขาหมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะ ดังนั้นจำเป็นจะต้องดูผลของงานที่แต่ละท่านได้รับผิดชอบ และทำพันธกิจด้วย เราจึงจะไม่มีส่วนในการหมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะการหมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้เรามีโทษทั้งยุคนี้และยุคหน้า คุณผู้ชมคะ วันนี้หากแม้นว่าในวิญญาณของเรา ในใจของเรา หรือคำพูดของเรา ความคิดของเรา เคย ต้องใช้คำว่าเคย หมิ่นประมาทอาจารย์ท่านใด เคยไม่เข้าใจอาจารย์ท่านใด เคยรู้สึกไม่ดีกับผู้รับใช้บางคน หรือเพื่อนพี่น้องคริสตจักรในที่เดียวกัน หรือต่างที่ อยากท้าชวนคุณผู้ชมให้อธิษฐานสารภาพบาปและขอโทษกับพระเจ้า ขอพระเจ้ายกโทษให้ เพราะว่าบางทีที่ชีวิตของแต่ละคนไม่จำเริญขึ้น เพราะเราไปหมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของแต่ละท่านนั้นหรือไม่ ตรงนี้ต้องกลับมาอธิษฐานค่ะ ท้าชวนให้คุณผู้ชมก้มศีรษะอธิษฐานสารภาพ ขอพระเจ้ายกโทษให้ แล้วอย่าทำอีก ไม่ใช่อธิษฐานวันนี้ว่าจะไม่แตะต้องอาจารย์คนนั้นคนนู้นแล้ว แต่พออธิษฐานเสร็จแล้วพรุ่งนี้เอ้าลืมตัวพูดอีกอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ ดังนั้นคุณผู้ชมคะ ขอทูตสวรรค์ตั้งค่ายรายล้อมแล้วปิดปากใส่กุญแจล็อกเลย อย่าเอาคำพูดที่ไม่ดีออกจากปาก อย่าให้หัวใจของเราความคิดของเราคิดในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เพราะว่าบางทีเราอาจจะหมิ่นประมาทพระเจ้าในภาคพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างไม่รู้ตัว วันนี้ขอหนุนใจคุณผู้ชมกลับมาลองดูชีวิตตัวเอง ว่าเคยมีประสบการณ์นั้นไหมที่เราไปหมิ่นประมาทหรือเราไปพูดอะไรที่ทำให้พระเจ้าเสียใจ หรือเราอาจจะมีความเจ็บปวดที่บางคนมา มีผลกระทบต่อคำพูดของเราหรือมาว่าเรามาต่อว่าให้เรา ในขณะที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ใช้เราเหมือนกัน แต่เขาไม่รู้ว่านั่นคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในชีวิตของเรา ถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีอาการอย่างนี้นะคะ วันนี้สารภาพบาปได้ยกโทษให้เขา และขอพระเจ้าเมตตาค่ะ เพราะว่าก่อนที่เราจะตายจากโลกนี้ไป ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไป อย่าให้บาปนั้นตกอยู่กับเรา เมื่อเราทำแล้ว เราเชื่อฟังแล้ว เราเชื่อว่าพระโลหิตพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าผู้ประเสริฐจะชำระบาปให้กับเรา และจะยกโทษให้กับเรา และบางทีพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่มองในชีวิตเราก็จะยกโทษให้เรา และชีวิตของเราจะไม่เหมือนเดิม เราจะได้รับการยกชูขึ้นเมื่อเราสารภาพบาป วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรคุณผู้ชม อย่าให้ใครหมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์ และอย่าให้เราหมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์ในพันธกิจของใครและใครเลยค่ะ ขอพระเจ้าอวยพระพรนะคะ จนกว่าจะกลับมาพบกันใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ